สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เมื่อวานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมพาไปดู ECB นะครับ หรือว่าธนาคารกลางยุโรปกันก่อนนะครับ หลังจากได้ที่มีการตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยไว้ในระดับ สี่จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับ แต่ว่าอาจจะสูงไม่เท่ากับเฟดหรือว่าตัว บี โอ อี นะครับ เพราะว่าภาพรวมแล้วเนี่ยถือว่าตัวเลขเงินเฟ้อของสหภาพยุโรปนะครับ ต้องบอกว่าลดลงมาดีกว่าเพื่อนๆเลยนะครับ อยู่ที่ระดับ สอง กว่าๆนั่นเองนะครับ ทีนี้พอ ECB เนี่ยได้ตัดสินใจคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ เมื่อวานนี้สกุลเงินยูโรโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์ก็ปรับตัวร่วงลงไปสักพักหนึ่งนะ แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย นะครับ เพราะว่าตัวคุณคริสตินลากาดเองเนี่ยนะครับ ก็ได้คาดการณ์เอาไว้นะว่า ECB เองเนี่ยน่าจะมองว่าเงินเฟ้อนะฮะหรือว่าตัวเลข ซี พี ไอ เนี่ยน่าจะปรับลดลงจากคาดการณ์ครั้งก่อนที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ภายในปีนี้นะครับ แต่ว่าคาดการณ์ได้ดีขึ้นนะครับ ก็คืออยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็แปลว่าตัวเลขเงินเฟ้อน่าจะลดลงตามเป้าหมายเศรษฐกิจของยูโรโซนน่าจะโตได้อย่างที่ ECB วางไว้นั่นเองนะครับ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย เจ พี Morgan เองเนี่ยยังมองว่า ECB เนี่ยมีโอกาสที่จะลดดอกในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับ ซึ่ง <coughs> ถ้าเกิดว่าเทียบกันแล้วนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวไทม์ไลน์นะครับ หรือว่าตัวเงินเฟ้อของยุโรปเนี่ยมันลดลงมากกว่าสหรัฐซะอีกนะครับ แปลว่าตัว ECB เองมีโอกาส ผมใช้คำว่ามีโอกาสนะที่จะ ลดอัตราดอกเบี้ยลงก่อนเฟดนั่นเองนะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะถ้าเกิดว่าเทียบกับเฟดแล้วนะครับ เป็นการแถลงต่อสภาคองเกรสเป็นวันที่สองคุณเจอโรมโพเวลหรือว่าประธานเฟดนะครับ เมื่อวานนี้ก็ <coughs> ได้มีการแถลง ว่านะครับว่าตัวเฟดเองเนี่ยส่งสัญญาณที่จะลดอัตราดอกเบี้ยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับย้ำนะมีข้อแม้นะ ถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจนั้นดีขึ้นตามคาดการณ์ของเฟดนะครับ แปลว่าเราอาจจะต้องนอกเหนือจากดูตัวเลขเงินเฟ้อแล้วนะครับ เราอาจจะต้องดูในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจด้วยว่าตัวเลขเศรษฐกิจมันดีขึ้นท่ามกลางตัวเลขเงินเฟ้อที่มันเริ่มลดลงหรือยังแต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยเฟดน่าจะเริ่ม ลดอัตราดอกเบี้ยได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีกรอบเวลาที่ชัดเจนนะครับ เพียงแต่บอกว่าในปีนี้นะครับ แต่ในปีนี้เหลืออีกประมาณ สิบ เดือนนะครับ เหลืออีก สิบ เดือนก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ ว่าเฟดจะเริ่มลดอัตราดอกเบี้ยได้จริงๆในปีไหนนะครับ ส่วนตัวเลขอื่นๆเมื่อวานนี้นะฮะจะมี Initial Jobless Claim นะครับ ก็ปรากฏว่าตัวเลขออกมาเท่ากับของเก่าเท่ากับคาดการณ์นะครับ ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับตลาดมากมายนะครับ แต่ว่า <coughs> ที่คาดว่าน่าจะส่งผลกับตลาดในวันนี้จริงๆนะครับ จะเป็นตัวเลขภาคตลาดแรงงานของทางสหรัฐนะครับ วันนี้ประกอบไปด้วย สาม ตัวหลักๆนะครับ หนึ่งคือรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมงนะ คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับ ตัวเลข Non-farm payroll นะครับ การจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะ คาดการณ์ออกมาแย่ลงนะครับ ส่วนอัตราการว่างงานคาดการณ์ออกมาเท่าเดิมนะ แปลว่าในภาพรวมถ้าเกิดว่าเราวิเคราะห์จากคาดการณ์ตรงนี้นะครับ น่าจะสามารถคาดการณ์ แผนการเทรดของเราได้นะครับ ว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย มีโอกาสจะอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาในลักษณะนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาดีขึ้นถือว่าช็อกตลาดนะครับมีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์นั้นจะกลับมาแข็งค่าหน้ากระดานได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราดูจริงๆนะครับสำหรับสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ย เมื่อวานนี้ปรับตัวลงลงต่อนะครับกราฟ day ปิดตัวแท่งเริ่มเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราซูมมาใน time frame ที่เล็กลงนะครับเราจะเห็นว่ามันมีแนวรับหรือว่า demand zone อยู่ด้านล่างที่ยังพอที่จะลุ้นรับได้และปรับตัวขึ้นมาได้นะครับอยู่อยู่บริเวณ หนึ่งร้อยสองจุด ห้าเก้าห้า นะครับแล้วก็ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดเจ็ดสองศูนย์ เจ็ดสองศูนย์ นะครับจะเป็น แนวรับสุดท้ายนั่นเองนะครับต่อมานะครับราคาทองคำนะครับก็ all time high อีกแล้วนะครับนะ all time high อีกแล้วเมื่อวานนี้นะครับอยู่ที่บริเวณหนึ่ง สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด นะครับวันนี้นะครับก็ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นตามคาดคาดการณ์ของตัวเลขที่ออกมานะครับก็แนะนำว่าย่อ buy ก็อาจจะเป็นทางที่ปลอดภัยที่สุดแต่ stop loss ไม่ต้องไกลมากนะครับก็คือสวิงล่าสุดที่ราคาเขาทำเผื่อไส้เผื่อกระชากนิดนึงนะครับแนวรับวันนี้ผมให้อยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ และ สองพันแปดสิบแปด นะครับแนวรับที่คาดว่าน่าจะวิ่งอยู่ในกรอบนี้ทวนอีกทีนะ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบสอง สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ และ สองพันแปดสิบแปด นะครับส่วนแนวต้านนะครับแนวต้านหรือเป้าหมายของราคาเนี่ยใครไม่อยากถือยาวนะครับแนะนำไฮเดิมก็ได้ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ นะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ และถ้าเกิดว่าใครอยากลองลุ้นยาวๆนะครับก็จะอยู่ในช่วงของ สองพันสองร้อย ถึง สองพันสองร้อยยี่สิบ นั่นเองสำหรับราคาทองคำนะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่ ตลาดหุ้นนะครับดัชนีดาวโจนส์นะครับ หลุด trend line ที่เป็น speed line เรียบร้อยขึ้นมา test ถึงสองครั้งแล้วนะครับมีโอกาสที่จะปรับตัวลงลงถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวเลข Non-farm นั้นออกมาแย่ลงนะครับดังนั้นนะครับดังนั้นถ้าเกิดว่า สามารถหลุดกรอบตรงนี้มาได้นะครับหลุดกรอบที่ผมกำลังตีตรงนี้มาได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวรับบริเวณ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสิบ ได้แน่ๆสำหรับดัชนีดาวโจนส์นะครับโอเคครับวันนี้ข่าวสารเชื่อว่า น่าจะทำให้เกิดความผันผวนได้ในช่วง ตัวเลข Non-farm ประกาศนะครับยังไงก็อย่าลืม Money Management แล้วก็วางแผนการเทรดให้ดีนะครับขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ